ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sanpech Channel นะครับตอนนี้นะครับวันนี้ผมมีอ่า ไอเดียดีๆนะครับที่จะมานำเสนอนะครับก็คือนี่เลยครับวันนี้คือซุ้มพวงครามนะครับซุ้มพวงครามที่ผมได้ออกแบบแล้วก็ได้ เชื่อมเองนะครับอาออกแบบดีไซน์เองเชื่อมเองแล้วก็ ออกมาเป็นแบบนี้นะครับซุ้มพวงครามนะครับวันนี้เดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดกันว่ามีอะไร บ้างนะครับผมไปชมกันเลยครับ คือซุ้มพวงครามที่จะนำเสนอในวันนี้นะครับก็คือเป็นซุ้มพวงครามนะครับแต่ที่พิเศษกว่านั้นนะครับของซุ้มพวงครามตัวนี้ก็คือเป็นซุ้มพวงครามนะครับที่สามารถที่จะผูกเปนอนได้นะถ้าผู้ชมสังเกตเปตัวสีส้มๆนะครับที่ผมได้ผูกไว้นะครับ อ่า สำหรับซุ้มพวงครามตัวนี้นะครับเป็นการออกแบบและดีไซน์ของผมเองนะครับเป็น diy งาน diy เนาะ แต่ว่าก็ไม่ได้ใช้วัสดุเหลือใช้อะไรในบ้านนะครับก็คือเป็นซุ้มที่ออกแบบดีไซน์ใหม่แล้วก็ก่อสร้างใหม่ทั้งหมดนะครับโดยเป็นวัสดุที่จะซื้อมาทั้งหมดนะครับเนาะก็มาดูรายละเอียดกันนะครับก็รายละเอียด อันดับแรกนะครับคือฐานตอหม้อตรงนี้นะครับฐานตอหม้อตรงนี้ก็คือเราใช้ เหล็ก J-bolt นะครับเหล็ก J-bolt ขนาดสิบสองมิลนะครับ ฝังลงไปแล้วเราก็หล่อปูนนะครับเทปูนนะครับให้เป็นตอหม้อนะครับตรงนี้นะครับก็ขุดลึกไปที่ประมาณ สี่สิบเซนติเมตรนะครับ แล้วก็ หล่อตรงนี้ขึ้นมาอีกประมาณเกือบสิบเซนนะครับตรงนี้ ที่เป็นตอหม้อโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับเนาะแล้วเราก็ใช้เหล็กเพจนะครับ เหล็กเพจเป็นตัวยึดระหว่างเพจแล้วก็ เสาตัวนี้นะครับเสาเสาของซุ้มโครงซุ้มตัวนี้นะครับเป็นเสาขนาดสามคูณสามนิ้วนะครับเป็นเหล็กเกาไนขนาดสามคูณสามนิ้วเนาะ อ่าก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับรอยเชื่อมก็เป็นรอยเชื่อมมือใหม่นะครับเชื่อมเองเนาะก็จะไม่ค่อยสวยขนาด ได้เท่ามาตรฐานนะแต่ว่า แน่นมั่นคงถาวรแน่นอนนะครับ ก็นี่เลยครับ อ่าสำหรับพอมาเป็น ฐานรับฐานรับอ่าตัวไอเนี่ย ตัวเหล็ก ตะแกรงข้างบนเนี่ยนะครับก็จะเป็นเหล็ก ขนาดสามคูณสามนิ้วเช่นกันนะครับเป็นเหล็กเส้นเดียวนะครับที่ทุกท่านเห็นก็คือเสาสองเส้นเนี่ยนะครับสองเสาเนี่ยแล้วก็เหล็กรับตะแกรง ตัวนู้นนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ รวมกันแล้วก็คือหกเมตรนะครับเป็น เหล็กสามคูณสาม นิ้วนะครับ ขนาดความยาวหกเมตรหนึ่งเส้นนะครับสามารถเอามาทำเป็นเสารูปตัวทีสองต้นอย่างนี้ได้เลยนะครับผม อ่าต่อไปนะครับรายละเอียดข้างบนนะครับก็จะเป็นเหล็ก สองคูณหนึ่งนิ้วนะครับ จำนวนอ่า ที่ที่ทุกท่านเห็นก็คือมันจะเป็นสองคูณหนึ่งนิ้วจำนวนสี่เส้นนะครับ แต่ความจริงแล้วมันมันยาว ยาวอ่า ยาว สองเมตร เกือบสามเมตรนะครับ แต่ว่าผมใช้เหล็กทั้งหมดประมาณสามเส้นนะครับผมเป็นเหล็กสองคูณหนึ่งนิ้วจำนวนประมาณสามเส้นนะครับ แล้วก็ใช้เหล็กอ่า นิ้วคูณนิ้วนะครับ ที่ทุกท่านเห็น ก็คือมีนิ้วคูณนิ้วตรงนี้นะครับเนี่ย ถ้ามองข้างใต้เนี่ยจะเป็นนิ้วคูณนิ้วนะครับ แล้วก็จะเป็นสองคูณนิ้ว สองคูณนิ้วก็จะเป็นปิดหัวท้าย ปิดหัว ปิดท้ายนะครับ ตรงนู้นแล้วก็ตรงกลางด้วยนะครับ ส่วนเหล็กนิ้วคูณนิ้วเราจะเอามาใส่ระหว่างตรงกลางระหว่าง <coughs> ปิดหัวท้ายเนี่ยครับช่องละสามตัวนะครับเนี่ยฝั่งนี้ก็สามตัวเช่นเดียวกันนะครับ อ่า สำหรับตอม่อก็ขนาดเท่ากันครับผมก็เป็นเหล็ก J-bolt ขนาดสิบสองมิลลิเมตรเท่ากันนะครับ อ่า <coughs> นี่นะครับก็เป็นออกมาดีไซน์นะครับสำหรับเป็นไอเดียนะครับในการ ที่ ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ อยากจะเอาไปใช้เป็นไอเดียในการทำซุ้มพวงครามที่บ้านนะครับ และทีแรกก็จะทำแค่ซุ้มพวงครามธรรมดานะครับ แต่ผมมองว่า เมื่อพวงครามมันโตไปเนาะพอมันโตไปแล้วเนี่ย ใบ มันก็จะปกคลุมทั้งหมดเลยนะครับ ที่เราทำเป็นตะแกรงตรงเนี้ย อ่าพอมันปกคลุมทั้งหมดเนี่ยมันจะทำให้ มันเป็นร่มนะครับร่มรื่นนะครับ เราก็สามารถที่จะผูกเปนอนได้นะครับ ผมก็เลยเนี่ยเลยนะครับ มีไอเดีย ผมก็เลยไปดัด ดัดเหล็กเส้นนะครับ ดัดเหล็กเส้นสี่หุนนะครับ มาเชื่อมติดกับเสานะครับ เพื่อเป็นตัวรองรับเชือกที่จะผูกเปนะครับ ผมเนี่ยก็เป็นเปแบบนี้เปสำเร็จ ที่เราสามารถ หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับเนี่ยครับผมก็เอามาดัด แล้วก็เชื่อมติดนะครับเหล็กสีหุนดัดแล้วเชื่อมติดกับตัวเสานะครับ ที่เป็นเหล็กสามคูณสามนิ้วนะครับ ก็สามารถที่จะเชื่อมเป็นเปนอนได้ อย่าง เวลาเช้าๆอย่างเงี้ยครับแดดไม่แรงเนาะแต่พอถ้าถ้าพวงคามโตไปอย่างเงี้ย แดดแรงแล้วก็อาจจะยังนอนได้อยู่นะครับเงี้ย หรือไม่ก็ตอนเย็นๆแบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมถ่ายอยู่ก็คือช่วงเย็นๆนะครับ ประมาณสักหกโมงเย็นนะครับ ก็โอเคเลยครับ นอนชมบรรยากาศชิวๆฟังเพลงเงี้ยนะครับ ผมดูหนังเงี้ยครับผ่อนคลายไปนะครับ ผม เดี๋ยวผมจะพาชมครับว่า จะพาดูนะครับว่า เวลานอนแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับผม ครับทุกคนนั่นก็เป็น การรีวิวนะครับซุ้มพวงครามนะครับที่ผมได้ออกแบบเองแล้วก็ได้สร้างเองนะครับก็คือเชื่อมเองออกแบบเองนะครับแล้วก็ได้ออกมาเป็นซุ้มพวงครามแบบนี้นะครับซึ่ง ก็ไม่ใช่แค่ซุ้มพวงครามธรรมดานะครับเพราะว่าผมก็ทำเป็น ซุ้มพวงครามที่สามารถผูกเปลนอนข้างล่างได้นะครับอันนี้ก็เอามาฝากให้เพื่อนๆนะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับเป็นไอเดียนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาไอเดียในการทำซุ้มพวงครามอยู่นะครับก็สามารถเอาไปเป็นไอเดียได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับที่ติดตามรับชมครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ